สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ ทางช่อง YouTube เขมกมลชัยเจริญศิลป์ค่ะ เห็นตาหลังไวๆบ่หัน น้องอุ้มหัวตามาตั้งแต่ไปข้างนอกค่ะ ไปเติมกาแฟไปซื้อกาแฟมาทุกคนค่ะ กินกาแฟยามนี่แหละ5-6 โมงแลง ตาตื่นใส่ชีวิตกับบ่าย 2อาบน้ำแล้วก็4 โมงแลงแล้วค่ะ <laughs> พี่เขมทำอะไรคะ อู้อู้อู้รับหน้าที่เป็นคนสวนบ่ค่ะ
ต้นดอกไม้คุณแม่เพิ่นมาเหน็บไว้มันบ่ถูกน้ำ มันสิตายแล้ว มันบ่มีน้ำ
น้องอุ้มบ่ได้สังเกตเลยว่ามีต้นดอกไม้อยู่นี่
แม่รวยแล้วมันเหน็บไว้ แล้วเหน็บไปหลายต้นอยู่ดิ
แต่สวยมากเลยนะคะ หญ้านะแม่ <laughs> สูงสิท่วมหัวแล้ว
บ่ได้รดน้ำ
จ้ะ
แล้วอยู่ไสอีกบุ ต้นมะละกอก็เหี่ยวหมดแล้ว
บรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้อง คือเก่าเหมือนเดิมค่ะที่โดมเจริญศิลป์มื้อนี้อุณหภูมิอุ่นขึ้นมาแล้วนะคะ ไม่หนาวเท่าเมื่อวานแล้วนะคะ เริ่มอุ่นขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะคะ ลมก็สิลมคือเก่าอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่แรงคือมื้อวานมื้อก่อน
ลมเริ่มเบาแล้ว
เอ้า คือมีกัน คอกใส่ดีแท้ค่ะ <laughs>
ครอบไว้ว่าอัน มื้อนั้นงัวเพิ่นเข้ามาย้านมันกัดแล้วมาครอบไว้ มื้อนั้นสิไปไสน้อสิไปงานบ่ ปลูกไว้สิได้กินง่ายบ่บุ แล้วสิหาต้นกล้วยมาเหน็บไปอยู่
เดี๋ยวผมกลับบ้านสิ้นเดือนเอามาฝากค่ะ
กล้วยบ่
แม่นค่ะ
มาเลยเอามาเยอะๆเลย
ได้เย้ย แม่ถามอยู่ว่าเอาผักไปปลูกบ่ <laughs> เดี๋ยวสิเอาอั่นขิง ขิงว่ามันคิง <laughs> ล่าสุดหนูว่าคิงแล้ว โอ้ยเว้าผิดเว้าถูกขออภัยค่ะพี่น้อง ขิงข่าตะไคร้ค่ะ เห็นแล้วเห็นบ่อนปลูกแล้วบัดนี้นี่ล่ะ รั้วกินได้นี่ค่ะ ข้างกำแพง มุมนี้เลยนะคะ ได้เจอกันเลย กลับบ้าน สิ้นเดือนนี้บ่สิ้นเดือนหรอกค่ะหมอนัดวันที่27นี้นะคะ ตรงนี้เป็นอะไรคะทำไมถึงได้ฉีดน้ำพี่เขม
น้ำมันไฮดรอลิกมันรั่ว
รถแห่เฮาบ่ค่ะ
แม่น
เอ้า มาจ้างว่าแท้บัดนี้พี่น้อง
รั่วเอาไปแก้ไขหมดแล้ว
พี่น้องได้หยังกินข้าวแลงน้อค่ะ ทางนี้บ่หันพ่อครัวก็พ่อครัวเฉินกำลังเฮ็ดแนวกิน บ่ได้ต้มยำต้มส้มไก่นะคะแนวกินแลงนี้นะคะก็สิอีกหลายแนวอยู่ค่ะเทิงส้มตำตำส้มทอดไข่แหน่ไข่ที่แม่ๆซื้อไว้ให้ <laughs> ในครัวนะคะสิพากันเฮ็ดกินแลงค่ะจักหน่อยก็สิกินข้าวแลงค่ะช่วงนี้ก็แยกย้ายกันพักผ่อนตามอัธยาศัยหนูอุ้มขี่รถจอดขี่เข้าขี่ออกจอดก็จอดอยู่ตรงนี้บ่เคยสังเกตว่ามีก๊อกน้ำ <laughs> บ่เคยสังเกตว่ามีก๊อกน้ำค่ะ
อยู่ว่ะ
อีหลี เพิ่งเห็นนี่ล่ะ
ใครจะสิขับรถเบียดหักตัว
<laughs> ป๊าดน้องไม่เคยสังเกตจริงๆนะคะเนี่ย
จะไปกินกาแฟมาแต่ไสอ่ะ
อเมซอนค่ะอเมซอนอยู่เรื่องใหม่น้องอุ่มไปเติมกาแฟค่ะแล้วก็นี่เลยแก้วสวยๆใครได้แก้วไปบ้างคะแม่ๆจ๋าผู้ใดได้แก้วไปแน่คอมเมนต์แหน่เด้อค่ะว่าได้แล้วแก้วสวยไหมคะใส่งานดีบ่สำหรับน้องอุ้มนะคะก็คือสิบ่มีแบบไอน้ำออกมาข้างนอกเลยนะคะชอบมากแล้วก็เก็บความเย็นได้นานมากเกิน12ชั่วโมงค่ะเสียงนกบรรยากาศยามแลงที่โดมรถแห่เจริญศิลป์ค่ะเห็นมุมนี่เห็นมุมหม้องจอดรถแห่แล้วก็คิดฮอดรถแห่ <laughs> รีบๆรีบๆทำรีบๆเสร็จไวๆเด้อค่ะให้กำลังใจทีมงานนะคะจากอู่อานัทนะคะตอนนี้รถแห่เจริญศิลป์นะคะพี่เขียวของเรานะคะก็อยู่ที่อู่อานัทนะคะอยู่ทางวาปีปทุมจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะไปทำสีนะคะเดี๋ยวรอชมพร้อมกันนะคะวันที่4นี่แหละงานแรกนะคะ4ธันวางานแรกเลยค่ะที่อำเภอกมลาไสยค่ะจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้องจังได๋ก็ฝากพี่น้องถ้าติดตามนะคะเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆสิ้นเดือนประมาณ27 28อุ้มกลับบ้านเดี๋ยวอุ้มถ้ารถแห่ยังจอดอยู่ที่อู่นะคะหรือว่ายังไม่ได้โยกไปที่อาจจะไปชัยภูมิหาอาจารย์ช้างนะคะเดี๋ยวอุ้มสิไปอัปเดตไปถ่ายคลิปมาฝากพี่ฝากน้องฝากพ่อแม่นะคะทางช่อง YouTube พี่เขมกมลชัยเจริญศิลป์นะคะพี่น้องได้เบิ่งไปน้อค่ะไลฟ์สดเปิดฤดูกาลทำบุญบ้านนะคะ ได้ชมหรือยังคะคอมเมนต์บอกกันแหน่คอมเมนต์เว้าสู่น้องอุ้มฟังแหน่เด้อค่ะเป็นจั่งใดแหน่ค่ะอยากดู feedback ว่า ผลงานเราเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เครื่องเสียงเป็นจั่งใดนักดนตรีเป็นจั่งใดนักร้องเป็นจั่งใดค่ะรอคำติชมจากพี่จากน้องรอ แรงสนับสนุนรอกำลังใจจากพี่จากน้องนะคะสามารถติชมได้นะคะพวกเราพร้อมนำกลับไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงเพื่อผลงานนะคะ เพื่อแฟนๆที่รักและเคารพนะคะกะมีงานค่ะ เอิ้นใส่เอิ้นหาได้ค่ะรถแห่เจริญศิลป์นะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบรถแห่นะคะหรือว่าจะเป็น เวทีนะคะติดต่อได้ค่ะหรือสิไปลงร้านเหล้าร้านผับอยากไปจัดงานวันเกิดอยู่ร้านนี้อยากเอาศิลปินทีมเจริญศิลป์มาจั่งซี้นะคะก็สามารถดีลล่วงหน้าได้นะคะก็โทรหา เดี๋ยวน้องอมสิทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ติดต่อได้นะคะ ขอไปเบิ่งห้องซ้อมก่อนจ้ะ นี่ห้องซ้อมเป็นยังไงบ้างของเรา โอ้ยเสียงผู้ใดวะ
คือบ่บอก
มาแล้วมาแล้ว
เมื่อ ไปเซเว่นเนี่ยไปเปลี่ยนอย่างคือบ่ว่า
โอ้ย จะเห็นเมื่อยอยู่
เมื่อยบ่เมื่อยมันบ่เกี่ยวเมื่อยบ่เมื่อยถ้าทำตามหน้าที่มันก็ต้องทำ
โบมันเออไปมื้ออื่นพุ่นแหละดอก
เป็นหยังเนาะเพิ่นมาอ่อนหยังพ่อเพิ่นเนาะวันนี้
มาลางาน มาลางาน
ฮะ
มาลางาน
ลางานจะไปไหน
ไปทำธุระส่วนตัว
โอ้ยไปทำธุระส่วนตัวกลับบ้านหรือว่าที่ไหนต่างจังหวัดหรือว่าอยู่แถวนี้คะ
ต่างจังหวัด
โอ้ต่างจังหวัดแสดงว่าต้องไปหลายมื้อแม่นบ่
บ่ไปแป๊บเดียวให้พี่เข็มขึ้นฮอด
แม่นบ่ <laughs>
มันเปิดพัดลมให้ผู้ใดอยู่พู้น
เอาถามว่าสายไหมพ่อก็บอกสายก็ได้
ล็อกไว้เลยมันหนาร้อนมันบ่ร้อน
ทำไมไม่บอกตั้งแต่ตอนแรก
ได้คำตอบแล้วบ่บัดนี้
ฮะ
เดี๋ยวอุ้มปิดให้ค่ะ
แล้วคำตอบท่านใดจะมา เดี๋ยวคำจมก่อน
โอ้เดี๋ยวคำจมก่อนติ
บ่รู้
แล้วสิเฮ็ดเป็นมันมีกะทิ
เอาที่เอาแต่น้ำตาล
เฮ็ดจังไดวะเคยเฮ็ดบ่
ทำอะไรคะ
เอาข้าวหม้อไหม
ต้มน้ำตาลซื่อๆแล้วก็เอานี่ใส่
อิหยัง เอาไฟอุ่มบ่ย้อนเสียงตกใจเบิด
<laughs> อยู่ในกระจกนะบ่ใช่เปิดแฟลชไงคะมันเริ่มมืดแล้ว
อืม
ต้มข้าวเหมา
บ่เป็นหัวเฮ็ดจังได
<laughs> เอาค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากตอนบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้ค่ะอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
ไอ้กะทิมันคือวัยรุ่นต้มจังได๋คือผู้เฒ่า อีหลี
กินคือหยังมันคือผู้เฒ่าเบิดล่ะคันสิว่าน่ะ
เราอ่านคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวพอคลิปต่อไปว่าน้องน้ำตาลสิไปเฮ็ดอีหยังนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ